สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ในซอยเพชรเกษมร้อยสิบซอยที่มีแต่ของอร่อยมีใครชอบกินยำบ้างผมมีร้านหนึงอยากแนะนำอยู่ในศูนย์อาหารริมคลองร้อยสิบยำสามเก้าเป็นร้านที่ขายดีมากในซอยนี้ผมบอกเลยหลายคนอาจจะยังไม่เคยกินวันนี้ผมจะมารีวิวให้เลยไม่ว่าจะเป็นตำยำดองจานละสามสิบเก้าบาทอะทุกคนคนขายไม่ใช่คนอีสานด้วยทุกคนเป็นคนสุโขทัยแท้เลยแต่ทำน้ำยำออกมาได้อร่อยมากจะปลาร้าไม่ปลาร้ารสชาติมันนัวถึงเครื่องมากที่สำคัญเลยเจ้าของร้านเขาเดินตลาดเองนะทุกคนเขาจะหาวัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพต้องสดวันต่อวันไม่ว่าจะเป็นแซลมอนดองกุ้งดองก็จานละสามสิบเก้าเนี่ยส้มตำเนี่ยให้จุกๆแบบเนี้ยสามสิบเก้าบาทอะทุกคนหาได้ที่ไหนผมบอกเลยอาหารทั้งหมดที่ผมสั่งมาวันนี้ไม่ถึงห้าร้อยจานใหญ่ๆแบบเนี้ยและให้ไม่น้อยเลยนะทุกคนมีของให้เลือกเยอะมากเสือร้องไห้ผ้าคีริ้วหอยนางรมไข่ปลาหมึกยำแซลมอนยำกุ้งสดยำหอยแครงยำปูม้าและอีกหลากหลายเมนูคือเยอะมากอะทุกคนผมบอกไม่หมดอะแต่ทุกคนดูเลยที่เขาให้มาไม่ได้น้อยเลยนะสามสิบเก้าบาทและแต่ละอย่างอะคือน่ากินมากทุกคนน้ำยำเขาเข้าถึงมากใครยังไม่เคยเจอร้านยำอร่อยๆแบบนี้ผมแนะนำให้มาลองที่นี่เลยแล้วคุณจะติดใจร้านเขาเปิดสี่โมงปิดสี่ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ใครที่ไม่สะดวกมาหรืออยู่ไกลนะอยากลองสั่งไปกินให้สั่งผ่านแอปได้เลยชื่อร้านตำยำดองแอดเพชรเกษมร้อยสิบปกติหน้าร้านเขาก็ขายดีอยู่แล้วนะทุกคนแต่ผมรับประกันเลยว่ารอไม่นานแต่ถ้ามีเมนูของทอดก็อาจจะต้องรอหน่อยนะทุกคนเพราะเขาทอดกันสดๆใหม่ๆทุกวันคือผมไม่สามารถบอกได้เลยว่าจานไหนอร่อยที่สุดคืออร่อยทุกอย่างจริงๆทุกคนผมนะยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านเลยที่เด็ดที่สุดในเพชรเกษมร้อยสิบจัดกันได้เลยทุกคนศูนย์อาหารริมคลองเพชรเกษมร้อยสิบ